มีปะคะเออใช่ไหม
อืม เรามาตามกันต่อ นะครับ บังเอิญว่า คอมพิวเตอร์ blank ไปแล้ว hang แล้วก็ทำให้การไลฟ์มันสะดุด นะครับ ถ้าผมยังอธิบายต่อแล้วไลฟ์เสียงกับภาพมันจะไม่ตรงกัน นะผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวผมมาอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ พิจารณาในการแผนในการเทรดแล้วกันเนาะจะได้สะดวกและง่ายและคิดว่าเพื่อนน่าจะได้ประโยชน์จากมันมากกว่า ถ้าผมไลฟ์ไปอีกแล้วมันสะดุดอีก มันก็จะเสียความรู้สึกอ่ะ มันดูอะไรกันไม่ได้เลยอ่ะ แล้วเพื่อนก็จะไม่ได้ประโยชน์จากจากตรงนั้นน่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอัดเป็นคลิปไปให้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงไปให้เลยนะครับ เอาเรามาตามกันต่อ ที่เราโฟกัสไว้ก็คือ ขาสุดท้าย นี่คือ C ก้อนนี้คือ C ชุดที่สามแล้วนะ ถ้าเราให้น้ำหนักเป็นแฟต ใช่ไหมครับ ถ้าเราให้น้ำหนักเป็นแฟตชุดสุดท้ายเนี่ย เราก็มาโฟกัสแค่ตรงนี้ ว่าแฟตชุดนี้ เขาเดินทางมายังไง นะครับ อ่าเราก็มาเราก็มาตามกัน นะครับว่า test ทำ A ทำ B ทำ C เนี่ยเป็นเส้นที่ผมไอ้นี่ไว้ให้ ทำ pattern ไว้ให้ทำ X ทำ A ทำ B C ทำ C C โดยปกติอะ ถ้าเรามาโฟกัสนับ ชุดนี้ โฟกัสชุดนี้ ชุดของ A กับ B ที่ย่อลงมาเนี่ย แล้วลุ้น C fail มีโอกาสจบไหม มันมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะผมมองว่าชุดสุดท้ายอ่ะถ้าจะกบจบเป็น A B C น่าจะทำ ไป retest ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยราคาที่เราเคยให้ตั้งแต่ ที่เราอัดคลิปไว้อะนะครับมันน่าจะขึ้นไป retest โซนเนี้ยที่ผมที่ผมให้ตีให้เพื่อนตี Fibo ทิ้งไว้อะเนาะแต่ทีนี้มันไปไม่ถึง พอไปไม่ถึง มุมมองเราจะมองอย่างไงได้บ้าง นะครับความเป็น C มันน้อยไป นะครับ เราก็เลยจะมองว่าเอ๊ะ ชุดนี้เป็นแบบนี้ได้ไหม อุ้ยแบบนึง ชุดนี้ ขึ้นเขามาเนี่ย A ได้ไหม ทำ B ได้ไหม ทำ C ได้ไหม ทำ D ได้ไหม แล้วทำ E อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสทิ้งราคาลง ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อนก็ต้อง หนึ่ง ตีกรอบนี้ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ เพื่อนตีกรอบ Channel นะ กรอบของ Channel ชุดแรก low low นี้ ไปสัมผัส low นี้ขึ้นไป แล้วก็ high เนี้ยกับ high เนี้ยสัมผัส Channel ของเขาไว้ นี่เป็น Channel ที่หนึ่งที่เราตีไปก่อนนะ สำหรับ การเดินของ Elliott Wave ปกติ นะครับ ถ้าเขาเป็น A B C D E เป็นชุดสุดท้ายเป็น Triangle เป็น Triangle A N G L E ถ้าเป็นชุดสุดท้าย Triangle น่าจะกลับตัว นะครับ ชุดนี้ คือ A B C D E นะครับ ถ้าเป็นชุดแบบนี้เพื่อนก็ รอดูจังหวะว่าถ้าเกิดไม่มี New High เขาดันขึ้นไปแล้วไม่เกิด High ใหม่ นะครับ เพื่อนก็มีโอกาสที่จะ หาจังหวะเข้า sell นะครับผม sell โดยใช้กรอบเส้น Channel ตรงไหน ก็หัวของ A กับหัวของ C ตีกรอบ Channel ไว้ เป็นเส้นตัดไว้ ถ้าเขาหลุด เส้นนี้ขึ้นไปได้ ถ้าเขาหลุด เส้นนี้ขึ้นไปได้ stop loss stop loss อย่างเดียว แล้วค่อยรอจังหวะใหม่ แล้วค่อยหาจังหวะเข้าเทรด นะครับ น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ถ้าเกิดเรา เราพอประเมินโครงสร้างคร่าวๆ เพราะกราฟทองมันเกิดขึ้นได้หมด เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน มันนอกเหนือการ control เราอะเราก็ stop loss ไปก่อน แล้วไปตั้งหลักเอาใหม่ นะครับ เพราะถ้าเป็นแบบนี้ชุดที่ยืดเนี่ย มันอาจจะยังไม่จบ มันอาจจะเป็นการพักฐานของอะไร ของคลื่นใดคลื่นหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่ง มานั่งโฟกัสกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่แผนตรงนี้เอาไว้ก่อน เอามุมนี้ไว้ก่อน ทำ A ตรงนี้ก่อน ทำ B ตรงนี้ก่อน ทำ C ตรงนี้ก่อน ทำ D อย่างนี้ก่อน ทำ E อย่างนี้ก่อน ถ้าเขาไม่ลงนะ นะครับ น่าจะ น่าจะได้ประมาณนี้ นะครับผม น่าจะเขาเรียกว่าอะไร น่าพอที่จะ จะได้แผนในการเทรดอะนะครับ เอาไปใช้ดูก่อน เดี๋ยวเราย่อยลงไปดูอีกหน่อยสิ สองชั่วโมง อ่ะ เพื่อนพอเห็นเส้น Channel ของผมไหม มันวิ่งตามกรอบ Channel มาตลอดนะ เห็นไหม ลงสัมผัสตรงนี้นะครับ ตีกรอบ Channel นี้ไว้ก่อนสำหรับเทรนของขา C นะครับ แต่เขาเริ่มไม่ทำ New High ใหม่ตรงนี้ ผมก็เลยมองว่า Time Frame สองชั่วโมงนี้ ได้ไหมเนี่ย A ทำ B เนี้ย ทำ C เนี้ย ทำ D ตรงนี้ ขึ้นไป retest E อันเนี้ย เอาสั้นๆแค่นี้ไว้เทรด ถ้าลุ้น ถ้าหลุดเส้นนี้ stop loss แล้วไปตั้งหลักเอาใหม่นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะติดตามต่อให้เพื่อน แล้วถ้าเกิดมันผิด มันผิดไปจากตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้อีกนะครับ ว่าแผนการเทรดต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ ไม่พรุ่งนี้ตอนเย็นก็วันศุกร์ตอนเย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวางแผนของเทรดวันจันทร์ให้ทีรอแต่ต้องรอกราฟเขาฟอร์มตัวก่อนนะ ถ้ากราฟเขาฟอร์มตัวออกมารูปแบบไหนแล้วเราอ่านได้เขาเรียกว่าอะไรมันโชว์มันชัดขึ้นน่ะ เราจะเทรดแล้วได้เปรียบนะครับ สำหรับแผนการเทรดทองคำด้วยเทคนิค Elliott Wave ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นแล้วก็ช่อง Eat Sleep and Trade แล้วก็ช่อง Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นด้วยนะครับ วันนี้โค้ชอั้นต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ